สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขารบกวนพี่ๆนะคะ พี่ช่วยกดติดตามให้ช่องหนูด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกค่ะนะคะ พี่ขาองค์แรกจะเป็นพระบูชาจ้ะจะเป็นพระบูชาค่ะพี่ขานะคะเป็นของหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ดูความเก่าสวยงามมากจ้ะพี่สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะเนี่ยค่ะพี่องค์นี้นะคะ พี่ขาเป็นพระบูชาเขียนว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่ ตรงใต้ฐานจะเขียนว่าหลวงพ่อพรหมค่ะพี่นะคะ เห็นชัดไหมคะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ พี่ถ้าเกิดว่าสนใจ แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ แล้วภาพไม่ชัดยังไงจ๊ะพี่จ๋ารบกวน add ไลน์จ้ะพี่ add ไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะ นะคะ พี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่องค์นี้แม่ค้าได้มาอย่างนี้เลยจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าได้มาอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ใครที่ได้ไปนี่คุ้มค่ะพี่ คุ้มจริงๆค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ 1,800 บาทนะจ๊ะพี่ 1,800 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะคะ พี่แล้วภาพไม่ชัดนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดจ้ะพี่รบกวนพี่ๆ add ไลน์หาหนูเลยจ้ะพี่ add ไลน์หาหนูขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะองค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ พี่ขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษ ใหญ่มากยาวค่ะพี่ ความยาวจะอยู่ตรงข้อมือจ้ะ เลยข้อมือมาอันนี้หนูวัดจากตรงกลางขวามือนะหนูวัดจากตรงนิ้วกลางจ้ะพี่หนูวัดจากตรงนิ้วกลางความยาวก็ประมาณนี้จ้ะความยาวจะประมาณนี้นะคะ พี่เห็นไหมมีรอยจานเห็นไหม ยาวค่ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทหลวงพ่อพิษหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่เจ้าของขอบอกว่าหลวงพ่อพิษเนี่ย ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะ ดอกยาวๆอย่างนี้เลยค่ะพี่มีรอยจานอย่างนี้เลยนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์หาหนูได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะ 1,000 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาความยาวก็ประมาณพอๆกับตะกรุดไอ้หลวงพ่อพิษเมื่อกี้ความยาวก็พอๆกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นของหลวงพ่อพิษนะคะพี่แม่ค้าได้ไม่ใช่ค่ะพี่ขอโทษจ้ะ เป็นของหลวงพ่อเทียมจ้ะเป็นตะกรุดดอกยาวของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนเล่มนี้จ้ะพี่เป็นขุดว่าน เป็นขุดว่านเล่มเล็กจ้ะพี่เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ 1,500 บาทจ้ะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมจ้ะวัดหนองโพจ้ะ มีพศเขียนบอกด้วย2 4หรือ5ไม่รู้นะคะพี่2 4 5 6หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ดูกันเอาเองจ้ะพี่เล่มเล็กกระทัดรัดค่ะพี่พกพาได้สะดวกสบาย 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่สวยงามจริงๆถ้าพี่ไม่ซื้อไปถือว่าพลาดเลยนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาท พร้อมโอน 1,500 บาทถ้วนจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมีดขุดว่านจ้ะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่เขาบอกว่าเป็นมีดพระขันจ้ะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจะมีเหรียญหลวงพ่อเดิมติดมาอันนี้หนูแจ้งให้ทราบก่อนนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทพอจ้ะ เป็นมีดพระขันนะจ๊ะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ปลายแหลมอย่างนี้เลยนะคะขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แล้วก็จะเป็นเหรียญอย่างนี้นะคะจะเป็นเหรียญติดมากับมีดอย่างนี้เลยค่ะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ค่ะพี่ภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้จาก เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เป็นตะกรุดเก่าถักเชือกเก่าๆตรงกลางมีรอยทองหน่อยๆเป็นเกลียวๆหัวท้ายอย่างนี้ค่ะ600 บาทจ้ะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ได้มา2ตัว หนูได้มา2ตัว อันนี้คือตัวผู้ให้ดูตัวผู้ก่อนจ้ะ700 บาทจ้ะ ตัวผู้นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตัวผู้จ้ะ ส่วนอันนี้ตัวเมียจ้ะ ตัวเมียก็700 บาทเหมือนกันนะจ๊ะพี่นะคะ ตัวเมียก็700บาทจ้ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับตัวเมียจ้ะหรือพี่จะเอาคู่ไปก็ได้นะคะพี่คู่ก็ 1,450 บาทค่ะพี่พร้อมเก็บปลายทาง อันนี้หลวงพ่อกวยหรือเปล่าคะพี่เป็นภาพอย่างนี้700บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่เป็นภาพหลวงพ่อกวยนะคะเป็นภาพหลวงพ่อกวยด้านหลังจะมียันอย่างนี้ค่ะพี่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะพี่ นะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานอย่างนี้เลยค่ะพี่700บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระหน้าปกมีอยู่3องค์แล้วก็มีผ้าอะไรไม่รู้1อันเล็กๆด้านหลังจะมีตะกรุดปกเขาเขียนว่าปกหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่700บาทจ้ะ นะคะพี่ ปก3องค์ค่ะพี่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่มนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่พระหน้าปกหลวงปู่โต๊ะจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปเริ่มจับขอบอย่างนี้700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่เหรียญหล่อหลวงโบราณหลวงพ่อไปเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแหวนจ้ะพี่ ใช่แหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาหรือเปล่าเนาะ จำไม่ได้800บาทจ้ะ สวยมากเลยค่ะพี่ขาสำหรับองค์นี้นะคะพี่แหวนวงนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่800บาทจ้ะเป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่800บาทจ้ะ800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนานๆจะมาทีนะคะพี่หายากมากค่ะพี่หายากจริงๆค่ะพี่ค่ะถ้าเกิดเจอแล้วรีบฟ้าไว้นะคะพี่รีบฟ้าไว้รีบซื้อไว้ค่ะพี่ขานะคะ800บาทจ้ะ800บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่เบี้ยแก้ถักเชือกเก่าๆ700บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่เป็นเบี้ยแก้ถักเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะถักเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาขอไว้ที่700บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มหรือเปล่าคะพี่นะคะ700บาทเหมือนกันค่ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มค่ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่ นะคะ ปู่เอี่ยมนี้ขอไว้ที่500บาทพอจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เหรียญปู่เอี่ยมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ใต้ฐานมีรอยจาน600บาทจ้ะ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานด้วยค่ะส่วนใต้ฐานก็มีรอยจานนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นลายธงชาตินะคะพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่600 บาทจ้ะ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ มีรอยจานรอบๆเลยนะคะพี่นะคะ ตรงนี้ก็มีรอยจาน เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแหลมจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นพระหน้าปกอย่างนี้จ้ะ600 บาทจ้ะนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระหน้าปกนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระลีลาจ้ะพี่500 บาทจ้ะ พระลีลาองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระลีลาจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบพิมพ์ใหญ่จ้ะ ปิดตาหลังแบบพิมพ์ใหญ่นี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นปิดตาหลังแบบพิมพ์ใหญ่จ้ะพี่600 บาทจ้า ส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าปิดตาที่ไหนค่ะพี่500 บาทพอจ้ะ ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ตรงอันนี้ที่ว่าเป็นมือปิดตาจะมีรอยทองทองค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าจะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่800 บาทจ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะพี่ขาพิมพ์นี้นะ พิมพ์นี้นะคะพี่นานๆเราจะเห็นทีนะคะพี่เพราะว่านานๆจะเจอค่ะพี่นะคะกว่าจะ ประหลอกคุณลุงเข้ามาได้นะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะพี่สวยงามมากเลยจ้ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มจ้ะพี่วัดฉลองจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่วัดฉลองค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เขียนว่าพระพรหมธาดาค่ะพี่ เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ โอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ขาและภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะ ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ